โอ้แต่ที่นี่สาวแจ่มมากมากับว่าที่ภรรยาแท้ๆกูหาเรื่องจริง
มาทำกิจกรรมร่วมกันโดยการขับรถ เอ วี
เอ เอ ที วีเอวีเดี๋ยวก็โอ้โหตรงปกไหมตรงปกปะ
เอทีวีนะครับ ตรงๆนะ
ถ้าไม่ตรงเอาไปคืนได้เพราะแถวพับพงอะไรวะเนี่ย
เนี่ย
บอยเหมือนมอไซค์อ่ะที่เขาชอบเหยียบเหยียบขากันอ่ะแล้วก็จับมือกัน
ทำไม เยอะ
โอ้ยเหี้ย ซิ่งออซี อีกกี้มันเป็นสกายแล้วแฟนทึกหน่อยแล้วแฟนเป็นสแกน
ไม่ผมดูพี่วองมาเยอะ
พี่เวงเวงพี่เวง
อ๋อพี่เวงไอ้เหี้ย
ถ้าให้พี่เลือกเป็นนักบอลนักร้อง
พี่อยากเป็นนักร้องพี่อยากเป็นนักร้อง
ชอบดูรายการอะไร
ผมชอบสปอร์ตแฟน
ทำไมวะ
เพื่อนกูแนะนำให้กูไปทำ อ่ะหนูว่าหนูว่า
อะไร
ตาหนูแล้วก็ถามดิ
หนูถามเหรอ หนูถามเหรอ ไอ้เฮียเอ้ยก็ไม่น่าพูดพวกมึงเลย
ไป
เมื่อคืนนอนใครบ้าง
แชมป์แชมป์ไอ้เหี้ยไอ้กูว่าแล้วแม่งเรื่องขับขับของกู ก็เหี้ยเอ้ยนึกหน้ามึงแต่พูดชื่อมันแต่เหี้ยควายควายแท้ๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับ Leesawseen โอ้โห วันนี้อยู่ที่เขาใหญ่ครับผม วันนี้เรามาทริปพักผ่อนกับเพื่อนๆครับ ที่เขาใหญ่ฮะ ที่ได้เห็นข้างหลังนี้นะครับ ก็คือ The Top Notch เขาใหญ่พูลวิลล่าครับผม นี่ มีห้องนอน มีอะไรเต็มสระว่ายน้ำใหญ่มาก เป็นเหมือนกับ private pool villa ครับผม ซึ่งก็มากันเยอะมาก <coughs> ก็วันนี้เรามีกิจกรรมทำเยอะแยะเลย จริงๆเรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคนมันยังไม่ครบ เราก็เลยยังไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ อ่าสนุกสนานแหละมากันแบบ full steam เรียกว่ามากันครบแก๊งจริงๆไม่ครบหรอกมันก็ยังขาดอยู่บ้างนะเวลาไม่ค่อยตรงกันแต่ว่าเราก็ถือว่ามาทริปนี้ที่มานี่ก็คือเต็มสุดละวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขับรถเขาเรียกว่ารถอะไรวะมันไม่ใช่ เอ ที วี มันเป็นรถแบบมันเป็นเหมือนรถคลาสสิกอะไรไม่รู้อะเออเดี๋ยวไปดูมันจะมีหลายแบบมีมีรถเล็กรถใหญ่อะไรต่างๆเราจองไว้แล้วแล้วมันมีกิจกรรมทำหลายอย่างก็เราพาก๊วนๆเราไปเหมือนกับย้อนวัยเด็กกันอีกครั้งหนึ่งไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกันบ้างวันนี้แล้วก็จริงๆตอนแรกอากาศแม่งดีนะแต่ตอนนี้ร้อนชิบหาย ไม่เป็นไรลุยได้อยู่แล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเราทำกิจกรรมอะไรกันบ้างวันนี้ครับผมไป มาถึงแล้วครับผมตอนนี้เราอยู่ที่นี่ฮะ Rancho Club นะครับผมที่เขาใหญ่นะฮะวันนี้ไฮไลท์ของเราคือเราจะมาขับรถคือผมเนี่ยขับรถสปอร์ตขับรถแบบแรงๆมาเยอะแล้ววันนี้ผมจะมาขับรถคลาสสิกหน่อยเดี๋ยวเราไปดูว่ารถคลาสสิกเป็นแบบไหนเดี๋ยวพาไปดูแต่ว่าสถานที่ที่นี่ก็จะมีคาเฟ่ที่เพื่อนๆก็จะมานั่งกินกาแฟกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปขับรถใช่ไหมฮะมันมีขี่ม้าด้วยนะแล้วก็มีแบบมีสนามกอล์ฟมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาเป็นที่ทำกิจกรรมหลายๆอย่างอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เขาใหญ่อะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า คือเขาไปนั่งร่มๆแล้วแต่เรามายืนตากแดดเนี่ยไปข้างในดิเออมันรอทำไมตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะสวยงามโอ้แต่ที่นี่สาวแจ่มมากช่วงวันหยุดด้วยโหมากับว่าที่ภรรยาแท้ๆกูหาเรื่องจริง นี่ฮะโอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟนะครับนี่คือเป็นสถานที่ที่ท่านเจ้าคุณพ่อเป็นคนสร้างไว้เฮ้ยรถมาเฮ้ยเอาเลยนะนี่เดี๋ยวเขาขึ้นไปขับเฮาส์ก่อนฮะกินข้าวกินข้าวก่อนเราจะได้ขับรถตอนสี่โมง ก่อนขับรถต้องอยู่ขับเฮาส์อะไรอ่ะเออ ที่นี่เนี่ยทั้งหมดนะฮะมีเก้าร้อยกว่าไร่นะครับ มีคุยกับพี่เข้ามาเมื่อกี้เฮ้ยโอ้โหเราไปคุยกับสองคนแล้วไหม บอล
ว่าไงครับ
นี่ทำอะไรครับ
วันนี้มา
แล้วโอ้โหเบนซ์ด้วยคุณเบนซ์อ่ะ
วันนี้มาเล่นเกม
เล่นเกมอะไรอ่ะ
เอาวี
เอาไม่ใช่เรามาขับรถ เอ ที วี ป่ะ
วันนี้เราจะมาขับรถกันนะครับมาเล่นมาทำกิจกรรม
ใช่ใช่ใช่
นะครับร่วมกันโดยการขับรถ เอ วี
เอ ที วี เอ วี เดี๋ยวก็โอ้โห เรามาดูบ่อยแล้วก็ชอบมาติด
ครับ
เออตรงปกไหมตรงปกป่ะ
ตรงตรงนะ
เอาไม่ตรงเอาไปคืนได้เพราะแถวพับธงอะไรวะเนี่ย
ไม่เรามีอะไรบ้างวันนี้
วันนี้เรามีเรียกไปขี่ เอ ที วี ไง
ครับ
แล้วก็มีขี่รถคลาสขับรถคลาสสิกเขาเรียกว่าขี่หรือขับวะขับ
ครับมีเออมีกติกาอะไรไหม
กติกามันมันไม่ได้แข่งกันอย่างนั้นมันไม่ได้ใช้ความเร็วไม่ได้เพราะคนเยอะมันต้องไปเป็นทริปเฉยๆแบบออกไปดูวิวทิวทัศน์อะไรอย่างงี้อ่า
มันยังไง
อะไรอ่ะก็กูบอกไม่มี
แต่ตอนนี้เรารอเวลารอ
เดี๋ยวรอเวลาสี่โมงเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อน
โอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวรอ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ
เจอกันไปไป อากาศโคตรดีอ่ะ อากาศเริ่มดีแล้ว ตอนนี้แดดร่มแล้ว แล้ววิวแบบแจ๋วมาก ที่นี่ผมไม่เคยมานะ นี่ครั้งแรกเลยที่มา มีสนามกอล์ฟมีอะไรด้วย เจ๋งเจ๋งเจ๋งก่อนนี้ไปตีกอล์ฟกันมาด้วยนะครั้งหนึ่ง ตอนนี้พูดถึงการออกรอบแล้ว ตียังไม่เป็นเลย ออกรอบแล้ว
คือต้องบอกว่ามีพรสวรรค์ในการตีอยู่แล้ว
หมายถึงคนอื่นเหรอ
ผม ผมงานเก่งมากในการตีกอล์ฟล่าสุดออกรอบมา สี่สิบแปด หลุม โอ้มึนแย่เลย ตาเยิ้มเยอะ
โอ้โหเขา
ไปตีกอล์ฟ
อ๋อตีกอล์ฟนึกว่า
สิบแปดหลุม
สิบแปดหลุมอ่าเป็นไงผลงานผลงาน
ตกน้ำบ้างออกถนนบ้าง
ผมเห็นแล้วไงคุณตีคุณแฉงขวาแฉงขวาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปรับให้เดี๋ยวผมปรับ
พอตีปั๊บแคดดี้บอกโอ้คือมันโค้งออกแล้วให้ระวังชาวบ้านระวังหัว
อ๋อเขาต้องให้สัญญาณคนอื่น
คือคือเลนเราไปอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นเขาต้องแบบเหมือนแบบ
กลับมา
มันวนกลับมาไม่ไปสนามข้างๆ
เขาบอกฝั่งนู้นให้ระวังนะ
ระวังอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่เราเพิ่งเริ่มต้นไง
ใช่ใช่ใช่แต่แต่คุณมีพื้นฐานอยู่แล้วท่าคุณสวยอยู่แล้วแล้วคุณสอนท่านนี่เป็นคนสอนนะเป็นโปรกอล์ฟ
เรียกเป็นโปรอย่าเรียกว่าโปร เรียกว่าแนะนำ
แต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากได้โปรที่แบบคุณดีๆสวยๆที่สอน
อ่ะถ้าพูดถึงโปรก็นี่เธอนี่ในโปรกอล์ฟตรงนี้ก็สุดยอด
มาแล้วไปแล้วเก่งจริง
ว่าเขาไปตีเกาหลีมา
เฮ้ยเอ้า
ผมไม่อ้าว
อ้าวเฮ้ยเฮียเต้น
คือผมมีเพื่อนที่เป็นโปรกอล์ฟ
ผู้ชายแหละ
ผู้หญิงอยู่ที่เกาหลีครับ
ก็คือเป็นเพื่อนกันที่แบบว่ารู้จักตั้งแต่เด็ก
เพิ่งรู้จักกันเมื่อไม่กี่ปี
แต่ไม่คิดอะไรแหละ
ผมชอบเขาแหละครับอะไรเนี่ยผมแมนแมนผมแมนแมนผมแมนแมน
เอาเว้ยออก Leesawseen เว้ย
ผมแมนแมน
คอนเทนต์จากช่องกูแล้ว
ครับผมชอบคือชอบ
ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ทักมาเลยจนลงรูป
ตีกอล์ฟปุ๊บนี่
ก็ทักมาครับ
นั่นไง
ว่า
เดี๋ยวกลับมาสอนให้
ไม่ปรบมือปรบมือ
เอ้ย
แบบคุณเก่งมากนี่
นี่แล้วเราก็เลยไม่ได้ทักกลับไป
ก็ทักอะไรอ่ะ เออดูนี่ดูนู่นดูดูนู่นนู่นห่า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 น
เราได้ เฮ้ยดูอะไรอะไรไม่ไม่ไม่ต้องดูอ่าน
ห่านหรือเป็ดว่าตัวใหญ่เหลือเกินไอไอเรื่องตีกอล์ฟเนี่ยผมก็ประมาณนึงแต่ถ้าเรื่องตีอย่างอื่นเนี่ยมีน้องผมอีกคน
คนไหนคนไหน เฮ้ยไม่ได้ แหมผลักกันใหญ่เลย ผลักกันใหญ่เลย
น้องเบนน้องเบนตีกอล์ฟเปล่า
ตี ปกติตีอย่างอื่น
อ๋อมาถึงตีกอล์ฟสนามอื่น
ตีของอ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ดนตรีดนตรีดนตรีไทยดนตรีไทยแม่ไปไทยดนตรีไทยซะได้กู
อ๋อดนตรีเล่นดนตรีไทยครับ
เออเฮียก็โยนไปซะเร็วน้องก็ตอบยาก
เออ เออน้องมันเก่งนะ
เล่นดนตรีเหรอ
ตีของเหรอ
ครับ
เอาพัดมาสวิง พัดเขาตีอย่างนี้นี่ผมเป็นไงมาสวิง กอล์ฟลูกมันเล็กบอลลูกมันใหญ่ แค่ลูกเฉยๆเลยมันกลมเหมือนกัน
แล้วการวางเท้ากับการวางไม้เหมือนกันไหม
คนละแบบครับคนละแบบมันใช้ร่างกายคนละแบบด้วยเวลาสวิงเนี่ยมันก็ต้องแบบเขามีการประสานระหว่างร่างกายต้องสะโพกขาเอวต้องบิดต้องอะไรอย่างเงี้ยมันต้องฝึกอะไรเงี้ย
เขายืนชิดกันขนาดนั้นเหรอพี่
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ดือ เอาให้มันให้รู้สึกว่าแบบมั่นคงไงชิดไปเยอะ อ๋อนิดนึงนิดนึงอ่ะ นี่ไง
คันละสองคน
เหยียบเหมือนรถยนต์เลยค่ะ
เหยียบเหมือนรถยนต์นะ ไปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยเฮีย
อันนี้กุญแจนะคะ
รถมันเป็นจังหวะคึกคักคึกคัก ซอซอไปก่อนเร็ว
โอ้เย่
เบียดกันได้ป่ะเบียดได้ไหม
เฮ้ย เราต้องการความ
เโอ้โหเบนซ์แม็กซิ่งว่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวล้อมันเกี่ยวกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันแรงแปลกๆว่ะ เฮ้ย
เกี่ยวความ
บอลเหมือนมอไซค์อ่ะที่เขาชอบเหยียบเหยียบขากันอ่ะแล้วก็จับมือกัน
ทำไม อย่า โอ้ย ตอนนี้เราขับมาอยู่เขาเรียกว่าจุดสูงสุดของเขาใหญ่ครับผมสูงสุดแล้วขับมาเมื่อกี้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ากิโล
ใช่ถือว่าเรามาเป็นการ test รถคันนี้เรียกว่ารถวินเทจ
yeah.
มันไม่อยู่ว่ารถนี้เป็นรถอะไรแต่อยู่ว่าใครนั่งหลังพวงมาลัย
ใช่ Who's behind the wheel
อืม
เออรถใครหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้ใครวะใครวะ
เออ
ไป
ไป
ไปดิ สองเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกันเล่นกูไม่ไป
ไม่ไปเลย
เฮ้ยรอก่อน
ไอ้
พร้อมแล้วฮะเดี๋ยวเราจะไปลุยอีกสนามหนึ่งเมื่อกี้ถนนอาจจะแบบเรียบๆเป็นถนนแบบปูนธรรมดาเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยทางวิบาก ไป ซิ่งออซี อีกกี้มันเป็นสกายแล้วทุกหน่อยแล้วเป็นสแกน นั่งหัวขยกขยกอยู่เงี้ยมันก็เต้นกับกูที
เสียภาพเราสักครั้ง
ซอซอ
เดี๋ยว
เออ
พี่เบี้ยมาขี่มา เอา
ตามมานะ
สุดยอด ตอนแรกก็สนุกอยู่นะหลังๆแม่งเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยนิ้วอ่ะเพราะมันมันมันไม่ได้บิดคันเร่งไงมันกดกดกดแล้วเมื่อยนิ้วแล้วรถมันแบบแข็งแรงแข็งแรงเวลาเข้าโค้งเสียวคว่ำเหมือนกันนะ <laughs> เออแต่มันดีแต่มันดีเริ่มเพลียแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าสนุกมากคุ้ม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 มาก
ไม่ได้ <laughs> ขาสั่นไม่เป็นไร
พี่แชมป์อยู่เงี้ยพี่แชมป์อยู่เงี้ย <laughs> นี่ถ้าเกิดว่าลงมานะครับหมอนวดมารับช่วงต่อนี่ก็ได้เลยนะ
พอดีเป๊ะเลยนะโอ้โหเมื่อคอบ่าไหล่นิ้วเนื้อเลยพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปพักผ่อนก่อนดีกว่า let's go ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเล่นคำต้องห้ามในเวอร์ชั่นของ Leesawseen อ่าแล้วมีเราห้าคนเราต้องเล่นเราจะเล่นกันมีผู้หญิงหนึ่งเดียว โอ้ย จะร้องเพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลงคำต้อง
อ่ะเดี๋ยวคำต้องห้ามคำต้องห้ามนะครับดูนี่ว่าใครจะกระจอกที่สุดใครที่ตายง่ายที่สุดและใครที่แม่งเก่งที่สุดไปว่ากันแต่ผมเนี่ยด้วยสไตล์ของผมเนี่ย
แต่เมื่อวานเมื่อวานก็ซ้อมมาแล้ว
ผมซ้อมคือคือเราดูมาเยอะแล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยอย่าไปทวนคำพูดเขานะอย่าไปอะไรอย่างนี้
แล้วเป็นไง
กูทวนทุกคำ เราพูด
เล่นเล่นมาพูดสองคำตาย
แม่งกูออกก่อนเพื่อนทุกทีเลย
อย่างเช่นอย่างเช่นเฮ้ยเหนื่อยไหม
เหนื่อยนะ
เรียบร้อย
เพราะว่าใครใครเก่ง
อุ้ยถ้าฝั่งโม่มีผู้ชายผู้ชายผู้หญิงแยกผู้ชายอันนี้จะใช้ได้ใช้ได้เก่ง
บอลก็เก่ง
ไอบอลก็ใช้ได้แต่ชอบพูดเยอะไงแล้วตายเองเหมือนกัน
แพ้มเยอะใส่แพ้
แพ้มแพ้มแพ้มกันแต่ว่าวันนี้ผมเชื่อผมไม่แพ้
แต่ต้องพูดนะไม่แบบมีแต่อัพอึ้งแบบเงียบ
ต้องเล่นต้องกล้าพูด
แพ้ก็แพ้อะไร
โอเค
เป็นผู้หญิงคนเดียวมั่นใจไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่มั่นใจเลย
ไม่ค่ะ
ไม่มั่นใจ
น้องกูไม่มั่นใจซะแล้วมันจะเล่นเหรอเอออ่าได้อยู่โอ้ยมันก็ร้องจังเลยเบนซ์เป็นไงเบนซ์คุณเตรียมกับเกมนี้เป็นไง
ไม่ผมว่าคล้ายๆพี่ซอ
คือไง
ว่าผมดูมาเยอะเหมือนกัน
ดูมาเยอะ
ดูมาเยอะแล้วก็น่าจะมีประสบการณ์การดูเยอะ
นี่เรามีประสบการณ์เราดูมาเยอะ
แต่นี่เป็นการเล่นครั้งแรกนะ
อ๋อยังไม่เคยเล่นมาก่อนด้วย
ไม่เคยเล่นมาก่อน
แต่ดูเยอะเฉย
ดูเยอะเฉยแล้วก็อยากเล่นด้วย
และคุณคิดว่าคุณจะชนะ
คิดว่าผมชนะคะ
แนนน่าจะเยอะสุด
คะแนนน่าจะเยอะสุด
เอาละ
แต่เมื่อวาน
เอาละพูดอย่างเงี้ย
ก็แบบดูเยอะพี่ซอ
เออดูเยอะพูดอย่างเงี้ย
สามารถไปตัดใช้ได้
ตัดใช้ได้ตัดใช้ได้ บอลเป็นไงบอลจากที่คุณแพ้มากๆแล้วคุณก็ตายเมื่อวานเนี้ย
ดูรายการ
ดูฟุตบอล
ฟุตบอลอะไร
ให้ผมดูพี่หว่องมาเยอะ
พี่เวงเวงพี่เวง
ช่องไหน
คุยช่องไหนเนี่ยบอกกลางไวไม่ได้แชมป์คุณคิดว่าเมื่อวานเนี้ยเราเล่นกันสนุกๆไม่มีกล้องไม่มีอะไรวันนี้มีกล้องคุณคิดว่าคุณจะชนะอีกไหม
มั่นใจนะผมมั่นใจโอ้ยอย่าคุยขนดิ
พร้อมแล้วเหรอพร้อมแล้วพร้อมแล้วติดคำเลย
เริ่มยัง
โอเคเริ่มเลย
จับเวลาจับเวลานะห้าที
ถ้าให้พี่เลือกเป็นนักบอลนักร้อง
มึงถามใคร
พี่อยากเป็นนักร้องพี่อยากเป็นนักร้อง
โอเคดูได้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 
เนี่ยเป็นปกติเราพูดเยอะ
เราชอบพูดเยอะไง
แล้วแม่งชอบเดินทางไกลมาจากบึงกาฬได้
อยู่บึงกาฬเหรอ
ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว เออเบสครับครับ แล้วกูมาดันพูดพ่อวันนี้ด้วยนะ
ปกติไม่พูดเพราะด้วยไอ้บอลมันชวนบึงกาฬปะแบบเมื่อกี้
ชวน
เออโอ้ แม่งโคตรไกลเลย อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ก็พูดมาดิถามถามมาถามมาถามกูถามกู
ชอบชอบไป
ไม่ชอบ
ทำกับข้าวเลยไหมทำกับข้าวเลยไหม
ทำกับข้าว ไอ้เหี้ยอย่าทวนคำพูดเขา อย่าทวนคำพูด
พี่รักแฟนไหม
ครับ
มากไหม
ประมาณนึง
จริงจังไหม
มาก
หวังแต่งเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอบดิ
ครับพี่ครับ
จริงจังหวังแต่งเหรอ
ครับ
มากแค่ไหน
เออ
อ่า
เอออะไรเออตาลอยตาลอยตาลอย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อ่ะพี่ถามบ้าง
โกหกหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ถามบ้าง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 พี่ถาม
โกหกหรือเปล่าน้องมาถามโกหกหรือเปล่า
บ้านอยู่แถวไหนนะ
พัฒนาการยี่สิบ
มันมันมันไกลไหมไกลไหม
ไม่มาก
เหี้ยเอ้ย อะไรวะ
ประมาณประมาณกี่กิโล
จากไหน
จากจากนี่
ใครจะไปรู้วะพี่
ตอนคุณขับรถมาต้องรู้ดิ
ไม่รู้เปิด Google Map ก็ขับตามมาเรื่อยๆไง
ไอ้เหี้ยกูตายง่ายจัง
เวลาพี่ดูเบอร์อะ
ครับ
ดูเบอร์ให้คนอื่นอะ
ครับ
พูดอย่างนี้
พี่แบบพี่พี่หวังแบบหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จไหม
ไม่
ดูไอ้เหี้ยอาจารย์ไม่จริงใจเราอ่ะแม่ง
เออ พี่ไม่จริงใจปะเนี่ย
คำแม่งน้อยไง
แล้วพี่หวังว่าแบบให้เบอร์เขาไปเนี่ยหวังว่าเขาจะแบบชีวิตเขาจะดีขึ้นไหม
ไปได้ไกล
ไปได้ไกลไปได้ไกล
เบนครับเข้ากับข้าวไหม
ทำกับข้าว
ไปได้ไกล
ไปได้ไกล
คำตัวเองคำตัวเอง
ทำตัวเองทำตัวเอง
โอ้ไม่รู้หรอนึกก่อน
นึกมานึกมาหนึ่ง
นึกไม่ออกเราเขาตอบกัน
สอง
อ่ะนึกบอกแพ้เลยพวกเราชนะ
มากมากมาก
สี่ไม่ไม่ถูกไม่ถูกแพ้ออกไปเลย
แพ้เลยเหรอ
แพ้เลยมึงออกไปเลยเฮีย
สามคนนะดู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 โอ้ย
เอา
โอ้ย จริงอ๋อจริง
เฮียเอ้ยชอบไปทวนคำพูดเป็นอะไรนักหนา
ไอพี่ชอบดูรายการอะไรดีกว่า
เดี๋ยวกาแฟร้อนเหรอ
ไม่ ไม่ไม่
ทำไม
ปากพองเลย
ไม่ใช่ปากห้อย
อ๋อบูลลี่ตายบูลลี่นะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไล่ทีละคนเลยนะ
ใครก่อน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 เอาใครก่อน
ชอบดูรายการ
ลี Leesawseen
แพรวา ชอบดูรายการอะไร
Leesawseen เอาใหม่ได้ปะ Leesawseen
ชอบ
เออ
ห้าสี่สามสองชอบดูรายการอะไรแพรวา
ขอบคุณมึงมาก Leesawseen ค่ะ
Leesawseen ชอบดูรายการอะไร
อุ้ยแจ๋ว ผมชอบสปอร์ตแฟน
ทำไมวะ
เพื่อนกูแนะนำให้กูไปทำ
พี่ชอบดูรายการอะไร
ดูบอลชอบดูฟุตบอล
ไม่มึงเป็นพิธีกรหรือไง มึงสัมภาษณ์ทุกคนเลย
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาเขาตอบกันหมดแล้ว
เอาเหรอฟุตบอลฟิลแฟน
ไม่ได้หรอ
นี่
นี่
อุ้ย
ยาตัวเอง
tie-in ด้วย
ปกติคุณชอบดูรายการอะไร
ฟุตบอลฟิลแฟนไง
เอา
รู้ไม่ใช่แล้วรายการอื่นนะ
ซอ เจาะสนามอ่าถามมาทีละคนเลยใช่ไหม
อ่ะหนูว่าหนูว่า
อะไร
ไม่ใช่ก็ตาหนูแล้วก็ถามดิ
หนูถามเหรอหนูถามเหรอ
ให้ผมครับให้ผมครับ
ไอ้เฮียเอ้ยก็ไม่น่าพูดเพราะพวกมึงเลย
ใครใคร
ไม่มีการหนูอีกต่อไปหลังจากนี้
แชมป์เพลงเพลงล่าสุดอะที่คุณกำลังจะออกเนี่ยมันชื่อเพลงว่าอะไร
ต้องมีคำนี้ใน
ไม่มีไม่มี
เอาต้องกล้านะต้องกล้าโปรโมท
ผมอยากรู้เฉย
อ่า
เพลง
tie-in tie-in tie-in
เออโปรโมทเพลงไม่มีไม่มีไม่มี
อ่าโปรโมทเพลงหน่อย
จำชื่อไม่ได้
ยัง ยังยังไม่ตอบเลย
ผิดเหรอ
รอก่อนกูตกใจ กูตกใจเลย
entertain คนดู
เอเทเอเท
รู้ไหมว่าใครร้อง
แชมป์ SDF
อะไร เอส ซี ดี เอฟ อะไร เอส ซี ดี เอฟ มีเหรอ S เออโอเค
อ่าเอส ดี เอฟ
ชื่อเพลงชื่ออะไรกูอยากรู้แค่นั้นให้มึงพูดเฉยๆ
อ่ะ
โกหกแล้วกูรู้
โปรโมทโปรโมทเพลงก่อน
มาอ่าอ่าชื่อเพลง
ตาตามึงล็อกแรกมาพี่ซอ
ไม่ชื่อเพลงชื่อเพลงก็ตอบสิ
เออ
กี้ก็โกหกเลือกเบอร์ไปแล้วนะ
ปากดี ปากดี
ร้องไงร้องไงปากดีร้องไงไงปากดีร้องไง
ไม่ใช่
อะไรวะ
พี่เพลินเหรอพี่เพลิน
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่หนูเข้าใจ
กูคิดไปแล้วนะว่าตอนแรกปากมันปากกูเล่นปากกูเยอะมากเลยโอ้ตายอีกแล้วเหรอเนี่ย
นี่ดูสีดูแตก
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาไง
พูดที่มีชื่อเพลงนะ
อ่าอ่าว่ามา
พูดที่มีชื่อคำว่าแบบ รักนะ
ทำไมต้องบังคับกู
เอาเอางี้
ไม่ได้
อ่าให้พูดชื่อเพลงให้
เอางี้ร้องเพลงร้องเพลง
ให้พูดอ่าร้องเพลงคนละท่อน
ร้องเพลงคนละท่อน
เริ่มจากนู่นว่ะ
ดู
อ่าเริ่มจาก
ดูดู
อ่ะร้องดิกูร้องเพลงอื่นได้ไหม
เพลงไหนเพลงไหน
ความรัก
เฮ้ยปากพี่ตูนดิพี่พี่ตูนดิ
ไม่เอาไม่ชอบเพลงนี้
อ่ะพี่ท่อนหนึ่ง
ใครสักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน
เฮ้เฮ้เฮ้เออ
เอาต่อเพลงเลยดีกว่า
เออ
รู้ว่าเสียง
ไอ้พี่นั่งคนนี้
ต่อต่อ
รู้ว่าเหนื่อย
เอาสัก
ของที่สูง
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
ที่เมื่อกี้อะไรวะ
มองนี่มองนี่มองนี่มองบนเลยมองบน
ชอบชอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ผิดผิดผิดแล้ว
ผมลืมง่าย
ไหนบอกว่ารู้ไง
อ๋อดูเธอทำ
แชมป์แชมป์
รักรัก
เบน
ใคร
ให้ให้สิทธิ์ถามก่อนเลยให้สิทธิ์ถามก่อนเลยถามใครก็แล้วแต่ ให้สิทธิ์ถามก่อนเลย
ไว้ก่อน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 
เริ่มเริ่มที่พี่เลย
คนชนะคนชนะ ก็เริ่ม
ไม่ได้เหรอเลือกชนะไม่ได้เลย
เริ่มคนชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
อ่ะเริ่มคนแพ้คนแพ้สุดก็ได้คนแพ้สุด
คนแพ้สุดคืออะไร
คนแพ้ตาม คนแพ้ตาที่แล้วไง
ชอบดูบอลไหม
เฉย
เอาเรื่องฟุตบอลก่อนดีกว่า
อ่าเชียร์ทีมอะไรดีกว่า
ไม่มีคำนี้แน่ๆลิเวอร์พูล
อ่ากล้าตอบกล้าตอบกล้าตอบ
ใครเขียนคำว่านี้
รู้กันอยู่แล้วเราเราเราชอบเหมือนกัน
บอลหมัดบอลหมัด
อืม
บอลหมัดชอบไหมบอลหมัดชอบไหม
ผมผมคิวผมคิวมันถามกูมันสะกิดกู
ใจเองใจเอง
มันสะกิดมันสะกิดกู
จริงจริงผม
เขาสะกิดผม
จริงผมเลือก topic นี้นะถามว่า
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่มึงไม่เล่นแล้วเหรอ
ทำไมก็มึงไม่ถามกูอ่ะ
เออ
เอออย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
อ๋อกูรู้แล้วคำกูคืออะไร
มีเนี้ยในหัวเต็มเลย
มันไม่มีสิทธิ์ได้คำเดิมใช่ไหม
ไม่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 
ถ้าเขาพูดสุภาพกับเขาได้หรือเปล่า
เอาเรื่องบอลต่อเหมือนเดิม
ไม่ตอบ
เตะฟุตบอลบ่อยไหมเตะฟุตบอลบ่อยไหม
เตะฟุตบอลบ่อยไหม
โอ้ย
ต้องได้นะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ไม่ผมถามเขาผมถามเขา
เมื่อกี้พูดคำด้วยค่ะ
ต้องได้นะ
ต้องได้นะ
กรรมการไม่เก่งว่ะ
กรรมการฟังดูกำลังจะคิวแล้ว
ไม่ใช่แล้วยังไม่พูดสักคำมันรอดตรงสุดท้าย
กรรมการเป็นไง
ใช้ได้
เออไอ้ว่าแม่งเก่งว่ะ
ครีเอทีฟมากฝีมือ
นี่
เหมาะสมคู่ควรกับช่อง
ช่องชื่ออะไร
ไม่ต้องยุ่งกับเขา
ไม่ถามชื่อช่องเฉย
ภาษาอังกฤษพอได้ไหม
สีเหลือง
ๆกลัวกลัวกลัว
อย่างสีเหลืองสีเหลือง
สีส้ม
อะไรของมึง พี่ถามก็ตอบก่อนสิ
ไม่
ไม่ตอบเหรอ
ไม่
เอาดิเอาดิอ่ะถามพี่เลยพี่อยากพูด
พรุ่งนี้กลับไงเหรอ
กลับคืนนี้
กับใคร
อย่าเหลี่ยมเยอะดิ
เออ
หน่อยดิ
กับพี่
ใคร
มีคำนี้เหรอ
เอาอย่าคิดดิมึง
พี่บ๊อบ
ตอบคำถามดิเออ
เขียนคำว่าบ๊อบ
ก็ตอบคำถามได้
ไม่ปากไม่ขยิบ
แม่งเหมือนคนคนโลกอะโลกโลกอะ
ที่สี่
แล้วไปที่ไหน
อ่ะมึงพูดเดี๋ยวมึงไปเอง
แล้วไปที่ไหน
กูไม่เขียนคำว่ากรุงเทพหรอก
อย่าเก่งดิอย่า
คิดเยอะ
ไม่คิดเยอะก็ตอบได้ไงแต่ว่าก็พูดให้รู้เรานี่แบบขยันถามนะ
จ้ะ เข่าเป็นไงบ้างอาการ
สบายดี
ข่าวเหี้ยสบายดี
อาการโคม่า
มึงคิดเยอะ
เฮ้ยไม่เยอะกูก็ตอบกูคิดก่อนกูตอบไงต้องมีสมาชิกหน่อย เอาหมดเวลาเชียร์ โอ้ยไม่ไม่ไม่ง่ายเลย
นะครับ
ก็เดี๋ยวยังไงอะ
ไม่ใช่เก่ง
เก่งเก่ง
เก่งเหรอ
เวลาเขาชวนไปไหนอะมึงไปปะ
มันก็มาอยู่นี่ไง
ก็มานี่ไง
เออ
มาก่อนมึงอีก
เออ
พี่บอลชวนไปไหม
หลังจากนี้เดี๋ยวคิดก่อน
พี่ซอไม่พูดเลยเหรอ
พูดอะไรเยอะแยะพอพูดมากมึงก็ชอบว่ากู
อ่ะไหนๆก็พี่ซอคุยเรื่องพี่ซอ
เออได้
เรื่องเล่นเนี่ย
เออ
ซอเล่นที่ไหนมาบ้าง
สุพรรณบุรี
สุพรรณไม่เคยเล่น
ไอ้เยาเฟสดิ
ทำไมอ่ะเชียงรายก็เคยเชียงรายก็เคย อะไรวะอะไรอ่ะ
สุพรรณบุรีแล้ว
พี่เคยไหมเคยไปปะ
เคยไปเคยไป
ศัลยกรรมไหมอยากรู้อยากรู้
เออ
นี่ผมทำให้มัน
อย่าพูดอย่าพูด
ไม่จมูกเนี่ยทำมาแล้ว
จมูกไม่ได้ทำจมูกไม่ได้ทำทำเหรอ
ทำทำ
ทำทำอะไรบ้าง
หัวไม่มือ
หัวมือ
หัวใจ
หัวนม
อ้าวคำว่านมคำว่านม
แล้วก็หัวจมูก
จมูกทำด้วย
ทำมา
ทำยังไงกูตอบกูถามไม่ได้นี่หว่าเขา
ไม่ได้ไม่ได้
อยากรู้นี่อยากรู้ส่วนตัว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แล้วพี่ทำอะไร
ทำทำใจทำใจ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องดูไม่ต้องยุ่ง
เพราะว่าอะไร
ไม่ไม่เคยทำไม่เคยทำหล่อธรรมชาติ
เพราะว่าหล่อธรรมชาติ
ใช่
พูดคำว่าเพราะว่าดิอ่ะ
คิดว่ามีคำนี้ไหม
เพราะหรือว่าอ่ะเลือกเลยเพราะหรือว่า
เออเรื่อง
เพราะหรือว่า
ไม่ใช่แล้ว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 
จริงจริง
ไม่ใช่
จริงจริง
ไม่ไม่ไม่
จริง
ไม่ไม่
เพราะหรือว่า
โกหกโกหกคิดว่าตัวเองคำว่าอะไร
ไม่เคย
คิดว่าตัวเองคำว่าอะไร
อ่าคำว่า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 
ไม่แต่ก็รู้ว่าพี่บอกว่าพี่รู้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าเขาว่า
มันบังคับ
ทำใจใจเหรอใจเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยังคำว่าไม่ใช่นี่แหละ
ใช่
ลูกสาวลูกสาวเมื่อวานร้องเพลงชื่ออะไรนะ
ขอขอใจแรกขอขอใจแรก
อย่าแม่แม่แม่ เฮ้เฮ้เฮ้
ขอใจแรกเทอร์โบ
เบอร์โทรเบอร์โทร ชงมาสามรอบแล้วเมื่อกี้
ไอ้แชมป์แม่งเก่งมาก
ว่าด้วยเรื่องฟุตบอล
แชมป์เก่งมาก
ปีนี้คิดว่าใครจะได้แชมป์ดีกว่า
แมนยู
เพราะว่าอะไรนิดหนึ่ง
แมนยูเนี่ยนะเสริมทีมเยอะมาก
และคิดว่าจะเป็นที่หนึ่ง
ไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะ เอางี้ สี่ถึงห้าฤดูกาลเป้าหมายแมนยูคืออะไรบ้างขอขอ
เป้าเป้าหมายมากที่สุดมากที่สุดเลย
เอ่อชนะ
อ่าชนะอะไร
แมนซิตี้ลิเวอร์พูล
ไม่เอาถ้วยเลย
คาราบาวคาราบาวใช่
ใครจะเป็นคนแบบหยุดสถิติแชมป์ไร้พ่าย
ไร้พ่ายไร้พ่ายอย่า
อาร์เซนอล
เออ
มึงคิดว่าใครจะหยุดมึงรู้เรื่องฟุตบอลไหม
มึงถามใคร
กูไม่ดู
ว่ามึงคิดว่าใครจะแบบ
ใครจะหยุดได้ใครจะหยุดได้
หยุดใครหยุดใคร
แล้วนี่ผมนะ
เฮ้ยผมถามว่าจะหยุดไหมจะหยุดได้ไหมอ่า พี่ต่อได้ครับพี่ต่อได้ครับ
รู้มาก
เออปกติเรานอนกี่โมง
สิบเอ็ด
ตัวนี้ไม่กินก็นอน
จริงแค่นั้นแหละ
ไม่ตอนมาพูดไม่ได้แล้วนี่หว่า
เมื่อเมื่อวานที่เราเล่นเกมอ่ะไอ้ไพ่อ่ะที่มากน้อยอ่ะคุณชนะป่ะ
เยอะ
เหรอ
หกเจ็ดรอบ
โดนคนเดียวป่ะ
โดน
อย่าคิดอย่าคิด
โดนโดนหลายคน
เออมีใครบ้าง
คุณด้วย
เฮ้ยมีใครบ้าง
คุณผม
ซามิโอเลซามิโอ
โอเลโอเลโอเลพอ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 
เฮ้ยรู้แล้วเหรอ
ยังไม่รู้พวกนอนแล้วไปนอนแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งไปสิเออรีบไปนอนทำไมอ่ะ
sleep
ง่วงง่วงง่วง
เออนอนเยอะไม่ดีเชื่อผมนอนเยอะไม่ดีเชื่อผมเมื่อคืนนอนเยอะป่ะ
สองคน
ฮะ
อุ้ย
ไม่เยอะสองคน
นอนกันเต็มห้อง
ถ้านอนเยอะที่เจ็ดแปดคน
ใช่
เมื่อคืนนอนใครบ้าง
แชมป์แชมป์ไอ้เหี้ยไอ้กูว่าแล้วแม่งเลยครับคำของกู ก็เหี้ยเอ้ยกูรู้แล้วกูสาไม่พูดไอ้ยี่คนเยอะแยะนึกหน้ามึงแต่พูดชื่อมันไอ้เหี้ยควายควายแท้ๆกูไม่พูดอะไรกูก็ไม่ร้องนะ
โอเลโอเลโอเลพี่ชอบอะไรในตัวโรนัลโด
เก่ง เร็ว
เร็ว
จบสกอร์ดี
จบสกอร์ดี
มีเงินเยอะปะ
มาก
ขอโทษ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 
โดนคนนอก
ขอโทษขอโทษขอโทษผมได้คะแนนปะ
เรียกมาตั้งนานนะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ได้คะแนนปะ
โดนลบเลย
แต่ว่าพี่ก็ตายปะ
ผมผมทายเลยฮะนอน
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วไอ้เบนซ์เนี่ย
พี่มีพิรุธอะไปบอกเขาว่าง่วงนอนง่วงนอน
ไอ้เบนซ์ถามใครเนี่ยไม่
กูไม่น่าพูดเลย และผู้ที่เป็นผู้แพ้ในวันนี้สองคน
นั่นก็คือ
แพรวาและลีซอ และผู้ชนะในวันนี้ได้แก่เต้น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  ซาปู อ่าโอเควันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานกันไปกับเกมใบ้คำของเราเฮ้ยเขาเรียกว่าคำต้องห้ามของเราก็
ขอบคุณ original ด้วย
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับที่ยังไม่เข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเราจะพูดตรงนี้เลยแล้วก็วันนี้ยินดีกับคุณแชมป์ด้วยที่เป็นแชมป์
ขอบคุณค่าตัวด้วยวันนี้ ห้าพัน บาท
ห้าร้อย บาทได้ได้ไปได้ไปห้า
คนละ ห้าพัน คนละ ห้าพัน
ครับโอ้โหรายการผมมีตังค์อยู่แล้วไม่เป็นไรเออแต่ว่าถ้าไม่ทวงผมก็ไม่จ่ายเออฮะ ที่ผมไงเออเออก็ฝากแฟนๆรายการทุกคนนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Leesawseen ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากให้เราทำอะไรหรือไปทำอะไรที่ไหนเนี่ยกลุ่มก๊วนๆของเราเนี่ยก็บอกมาได้นะฝากคอมเมนต์เข้ามาด้วย
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งไว้เผื่อเรามีคอนเทนต์อะไรดีๆนะฮะก็จะได้เห็นกันเร็วๆนะจะได้ไม่พลาด
มีไหม
เพจ Facebook ก็มีชื่อ Leesawseen เหมือนกันนะฮะฝากด้วย
TikTok มีไหม
TikTok ก็มีเหมือนกันชื่อเดียวกันหมด Leesawseen หมดเลยไฮไฟเนี่ยมีตอนนั้น add หญิงเยอะเล่นไม่ได้แล้ว
มีพินไหมมีพินไหม
ไม่ไม่มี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 
มีทวิตตี้ไหม
ทวิตเตอร์
ไม่
จบเลยครับ
โอเคฝากด้วยนะครับ Leesawseen ครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ติดตามคอนเทนต์ของเราในรายการนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ปัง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 